สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำสเปรย์แอลกอฮอล์ใช้กันนะคะ โดยวันนี้เราจะทำเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นโรสแมรี่นะคะ จะสกัดจากโรสแมรี่นะ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ สองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการสกัดโรสแมรี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเจือจางแล้วก็ใส่ขวดสเปรย์นั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นส่วนที่สกัดโรสแมรี่นะคะ ก็จะมีโรสแมรี่แห้งกับโรสแมรี่สดนะคะทำไมถึงมี2อย่างนี้เพราะว่าจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ที่จริงเราถ้าอยากให้ได้สีของโรสแมรี่สีเข้มเนี่ย ควรที่จะใช้โรสแมรี่ที่ตากแห้งแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็จะใช้โรสแมรี่สดก็ได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะทำทั้งโรสแมรี่สดและโรสแมรี่ตากแห้งมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ดูความแตกต่างของสีด้วยนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วเนี่ยควรที่จะเป็นขวดแก้วที่แบบทนพวกแอลกอฮอล์ได้นะคะ ถ้าเป็นขวดแก้วที่ซื้อจากพวกแผนกวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้แอดมินก็ไปซื้อมาจาก Joyful นะคะ แผนกวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์95เอ้ย99 นะ น่าจะ 99 หรือ 95 99.5%นะคะ ก็หาซื้อได้ที่มัตสึโมโตะเคโยชิเป็นร้านขายยานะคะ ต่อมาส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นน้ำกลั่น อันนี้น้ำกลั่นนี้ไม่ใช่น้ำกลั่นที่เขาเติม <laughs> แบตเตอรี่นะคะ น้ำกลั่นนี้ที่หมายถึงว่าน้ำที่เขากลั่นให้เป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ส่วนมากจะใช้ในอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีขายที่มัตสึโมโตะเคโยชิเหมือนกันนะคะ เป็นร้านขายยานะคะแล้วก็มีขวดสเปรย์นะคะ สเปรย์นี้ต้องเขียนว่าสามารถใช้กับแอลกอฮอล์ได้นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องหาขวดสเปรย์ที่เป็นขวดแก้วนะคะ ค่ะอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ เราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ส่วนที่2นี้เราจะแยกไว้ก่อนนะคะ เราจะยังไม่ได้ ทำในวันนี้นะ เราก็จะแยกไว้ก่อนนะคะ ส่วนที่2เราก็จะมาทำส่วน แรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่ เราก็จะเอา โรสแมรี่นะคะ อันนี้ตากแห้งมาแล้วนะคะ ใส่เข้าไป ในขวดแล้วก็โรสแมรี่สดก็จะใส่ในขวดเล็กนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราใส่ใบโรสแมรี่นะคะ เข้าไปที่ขวดแล้วนะ เราก็จะเติมด้วยเอทานอลลงไปให้ท่วมเลยนะคะ จากนั้นเราจะเอา เขานะคะไปตั้ง ไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ ถ้าใครไม่มีที่ที่แบบ ที่กล่าวมานะคะ ก็ให้ใช้ ฟอยล์อะค่ะมา ปิดไว้นะคะ ไม่ให้แสงแดดส่องถึงนะ แล้วก็ ใน1วันนะคะ ก็ให้เรามาทำการเขย่า แบบนี้นะคะ 1วัน เขย่าครั้งหนึ่ง เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ค่ะหลังจากที่ผ่านไป2อาทิตย์นะคะ โรสแมรี่ที่เราใส่แอลกอฮอล์ไว้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ สีเขียวนะคะ อันนี้คือตัวที่เราใช้โรสแมรี่สดเนาะ ส่วนขวดใหญ่ก็จะเป็นโรสแมรี่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาดูความแตกต่างของ2ขวดนี้เลยจะเห็นว่า นี่ค่ะ ดูความแตกต่างนะคะ จะเห็นว่าโรสแมรี่ที่เป็นโรสแมรี่แห้งนะคะ จะให้สีที่เข้มกว่าโรสแมรี่ที่เป็น โรสแมรี่ที่เราเอาเขามาสดๆมาทำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีตอนที่เรากรองเขาเสร็จแล้วนะคะ ว่าสีเขาจะ เข้ม แตกต่างกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็มากรองกันเลยนะ อันนี้ก็ เป็นขวดที่เรา เตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่กรองเศษ โรสแมรี่นะคะ ที่เราจะทำในวันนี้ แล้วก็ กรอง เอาโรสแมรี่แห้งก่อนนะคะ นี่ตั้งไว้ แล้วก็ ใส่โรสแมรี่ เทโรสแมรี่ลงไปนะคะ ต้องเทอย่างด้วยความระมัดระวังนะคะ จะมีหกบ้าง เราก็เทลงไปเลยนะคะ ค่ะเราก็กรองออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าโรสแมรี่แห้งเนี่ยสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มกว่าโรสแมรี่สดนะคะ เวลาที่เราแบบ เอาเขาแช่ไว้ในแอลกอฮอล์ แล้วก็กรองออกมาแล้วนะคะ ดู ฝั่งนี้จะสีเข้มกว่านะคะ นี้จะสีอ่อนหน่อย ค่ะแล้วก็มาลงมือทำสเปรย์แอลกอฮอล์โรสแมรี่กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ 1. โรสแมรี่ที่เราสกัดจากแอลกอฮอล์นะคะ 2 ก็จะเป็นบีกเกอร์ขนาด 50 ml 3. น้ำกลั่นค่ะ 4 ก็คือขวดสเปรย์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ค่ะเราก็มาดูวิธีการทำสเปรย์แอลกอฮอล์โรสแมรี่กันนะคะ เราก็จะใส่ แอลกอฮอล์โรสแมรี่ที่เราเตรียมก่อนหน้านี้ลงไป ปริมาณ 26 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำกลั่นลงไปนะคะ ปริมาณ 4 ml ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้สารละลายทั้ง2ตัวเข้ากัน เราก็จะได้ปริมาตรทั้งหมด 30 ml นั่นเอง แล้วก็เทลงใน ขวดสเปรย์ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะได้สเปรย์แอลกอฮอล์ โรสแมรี่ที่เราเตรียมนั่นเอง วิธีการใช้งานนะคะก็คือ ฉีด ใส่ผิวหนัง ฉีดใส่ฝ่ามือนะคะ แค่นี้เราก็จะได้แอลกอฮอล์สำหรับ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะคะ เชื้อโรคต่างๆที่อาจจะ มาในติดมาตามมือหรือว่าฉีด โต๊ะ ฉีด อุปกรณ์ต่างๆของเราได้เลยนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือว่า อย่าให้โดนเสื้อผ้านะคะ เพราะว่า สารสกัดโรสแมรี่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสีเข้มนะคะ อาจจะติดเสื้อผ้าแล้วจะซักไม่ออกนะคะ